สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Benzo Channel เหมือนเดิม อ่ะ วันนี้เรามาว่ากันในเรื่อง sneaker อีกหนึ่งคู่ครับ ที่ควรจะมีนะไว้ติดตู้ ก่อนรับชมวิดีโอรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ หรือเปล่าจากช่องไม่รู้ด้วยนะครับ อ่ะ ครับก็วัสดุของคู่นี้นะ ตัว upper ก็น่าจะเป็น canvas พื้นก็น่าจะตัว rubber เหมือนเดิมนะมั้ง แวนก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก ดูรองเท้าชัดๆก่อน เอ่อ คู่นี้ผ่านการใช้งานแล้วครับ แล้วผมไม่ได้ล้าง มันจะเปื้อนหน่อย ส่วนตัวมองว่ามันสวยนะ แต่รู้สึกมันเปื้อนง่ายมากเลย แต่ก็ยังชอบอยู่นะครับ มันเนี่ย ผมว่าผมเห็นในอะไรนะ นักร้องไอ้ของเกาหลีอ่ะ จีดากอนเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะ ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยนะตัวนี้เลย ตัว Vans Style สามหก ตัวตัวที่ผมมีเนี่ย เขาเรียกกันหนอนแดง แล้วมันก็จะมีอีก สอง สาม หรือสี่ตัวไม่รู้จะมีหนอนเขียว หนอนอะไรไม่รู้ที่เขาเรียกกันน่ะ แต่มันจะเปลี่ยนสีตรงไอ้เนี่ย ตรงสวูดมันน่ะ มันจะเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน สีอะไรไม่รู้ผมไม่ได้ไอ้นี่กัน แต่ผมชอบตัวนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคา ตอนนั้นที่ซื้อมาราวๆ เท่าไหร่นะ สองพันแปด มั้ง ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะแพงกว่านี้ครับ ตามซื้อในช็อปมา อ่ะ ดูตัวกล่องให้มาเป็นตัวกล่องที่มันเหมือนไอ้แวนหลายๆคู่ทั่วๆไปอ่ะ ก็ไม่น่าจะไอ้นี่ ถ้าสาวกแวนก็น่าจะรู้จักอยู่แหละ กล่องมันก็ไอ้เนี่ย ยกเว้นตัวไอ้เนี่ยที่เพิ่งรีวิวไปอ่ะ ตัวนู้นกล่องมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวรองเท้าก็ถือว่าออกแบบได้ดีนะ มันสไตล์แวนเนี่ย ก็บอกอย่างที่บอกครับ มัน มัน มันไม่ฉูดฉาด มันแต่งตัวง่าย อ่ะ ดูตัว insole ตัวเนี้ยเวลาซัก เหมือนจะ ผมเคยเห็นอะ มันจะเป็นคราบริมแดงๆเงี้ย เหมือนสีมันตก แต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ซัก จะใส่ให้มันเขอะๆแบบ ไปหนักๆก่อนนะไปลองซัก เพราะว่าเวลาซักแล้วผมเคยเห็นเขาใส่อ่ะ มันจะเป็นริมแดงๆติดเนี่ย ตามสบู่ติดอะไรไปเนี่ย ครับแต่ส่วน อยากให้ผมแนะนำนะ มือใหม่ เพิ่งเข้าวงการ sneaker ผมอยากให้ไปแวนก่อนนะ คือจริงๆรองเท้ามันไม่ได้ราคาแพงเวอร์ แล้วแล้วทีเนี้ยพื้นมันอะคือแบบโคตรทนเลย เดี๋ยวดูดู ความหนาของพื้นกาวแบบนี้คือมันทนมาก เป็นรองเท้าที่ซื้อแล้วคุ้มอะ ไม่เหมือนพวก จอแดนนะจอแดน อ่ะเดี๋ยวหยิบจอแดนให้ดูก่อน เนี่ยคือพอใส่ไปเนี่ย พื้นพื้นมันเฉี่ยว ถือว่าง่ายมากเฉี่ยวง่ายมาก ใช้งานเหยียบไปเหยียบไปอ่ะพื้นเฉี่ยว ต่อให้หน้ามันจะดาวเต็มเลย แต่ข้างหลังมันชอบเนี่ยตรงเนี้ย เฉี่ยวเฉี่ยวแบบง่ายเลย อ่า แล้วก็เรื่องสีครับ สีมันจะไม่เป็นสีขาวนะ มันจะเป็นสีครีมครีม มันไม่ขาวอ่ะ มันไม่ได้ขาวแบบ ขาวเลย มันเป็น ขาวแบบครีมครีม แล้วมันทำให้มันเปื้อนง่ายอ่ะ เนี่ยข้อเสีย ข้อเสียจริงๆเลยนะ ของไอ้ตัวสไตล์สามหกเนี่ย ใส่นิดๆหน่อยๆเนี่ยไปแล้วเรียบร้อย เอาไม่อยู่ สะกิดพื้นนิดหน่อยเนี่ยดำละ ดำไปหมด แต่ สีมันเออ อย่างว่าสีมันสวย ครับ แล้วก็เดี๋ยว feel การใส่ อืม เดี๋ยวลืมลืมไป พื้นมันจะถอดไม่ได้ ตัว insole มันอะ ข้างในมันถอดไม่ได้ มันก็หนาประมาณนึงอะ แต่มันยังรู้สึก อ่า เขาเรียกอะไรอะ เวลาเหยียบไปมันยังรู้สึก เจ็บๆนิดนึง มันไม่ใช่เจ็บดิ มันรู้สึกไม่นุ่มอะ แต่มันก็กระชับกระชับเท้าอะ เรื่องกระชับเท้ามันกระชับ แต่มันไม่ได้รู้สึกว่านุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็สไตล์แวนนะครับ รองเท้าเอาไปเล่นสเก็ตบอร์ดก็น่าจะเป็นประมาณนั้น อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไป on feet ให้ดูกันดีกว่าครับ